คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง มลทกาญ พารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางอยู่ที่สำนักปู่ผาขาวนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขปู่นะคะเพิ่นให้077กับไปออกอยู่ข้างหน้านะคะสำหรับงวดวันที่ 16ธันวาคมค่ะท่านผู้ชมกลับมาเบิ่งมาฟังน้กันเนาะค่ะ ว่าปู่ผาขาว(ผมยาวนี่เนาะค่ะ เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
เล่นใต้ดินกันเนาะ <laughs> กูบ่โทษเพิ่นดอกบุญไผบุญมัน
แม่นค่ะปู
ลองเบิ่งเนาะบ่ได้เฮ็ดเลขดนแล้ว
วันนี้ล่ะ มันสิแม่นบุญเฮาล่ะปู
ลองเบิ่งเนาะฮักปู่บอกได้เนาะ
ครับครับนิมนต์ปู่
ลองพิสูจน์เบิ่งเนาะ
ลองพิสูจน์เบิ่งแล้วหาปู่ที่โปรดพายลูกหลาน
วันนี้ปู
ไปฮอด เลขออกมาพวกน้องบัวบานเฮซึมๆแล้วละตัวละเรื่องสอบ เรื่องอันบ้านเฮามาเขาสอบอันนั้นอันนี้อะไรแล้วโบราณคนเขาได้เขาก็มาโปงลองเบิ่งเนาะหามันหมานเนาะ
นิมนต์ปู่แล้วนะ
เอาค่าปลาทูฮื้อจะเอาค่าไปหยัง
ครับ
เอาทุกคาปู
ครับ เอาชุดแนวปู่
เอาสู้ค่าปู
มึงจะเอาค่าหยังแน่
เอา เอาค่าหยังล่ะ
สิไปเอาค่ารถนี่แหละค่ะ ปูสิไปออกรถนี่ค่ะ
โอ้สิไปเอารถมาขั้นไม้แม่ปูป้ายแดง
เออ คืออยู่นี่แหละเนาะ
นั่น
ขอขอฟอร์จูเนอร์จะขั้นนะเด้อปู่
คืออยู่สัน ปูว่าคืออยู่คืออยู่สัน
บัด บัดผู้ที่ขี่มาเขาก็ขี่รถตู้มาเยยเฮ้าพุ่นบาทนี่แล้วกำลังจะเอารถตู้ออกไปเยี่ยมพ่อปู่นะว่าฉันโอ้ยกูจี้ยังขี่เกียนห่างอยู่ <laughs> ยังไม่ได้สนใจน้ำไผอยู่แล้วลองเบิ่งก่อนเนาะปู่ก็บ่ได้เฮ็ดแต่พุ่นล่ะ
ตั้งใจเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อท่ายเอาว่าสิเป็นเลขหยังนะครับ
เอาคือแลนเร็วแท้ว่ามันจรวด B52 มาแบบ
อืมวันปูใบเลขว่ะ
เนี่ย มันใบเลขบ่เนาะหาสอง
งามเนาะขึ้นเร็วแท้ได้ตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ได้ตัวหนึงแล้ว
ได้หาบ่ปู่
หาจังไดเบิ่งจังไดเขาว่าหาเนี่ย
เจ็ด
เจ็ดบ่
เนี่ยเจ็ด
จักให้ปูบอก
นี่มาหาหยังไว้ว่าแท้
เรียนริ้ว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 
อ่ามาแล่นเร็วเถอะพี่น้องแล่นเร็วบ่คันบ่ต่ำเลยสิบ่หยุดเนาะ
แม่นค่ะ
เอามันงามๆแต่พวกนี้มันปึก
นี่แต่คนฝึกมาปู
ปึกตัวได้เต็มๆมันเอาบ่เป็นอยู่นะสองตัวแล้ว
แต่สองตัวแล้ว
บ้านพ่อหน้าที่บ้านพ่อหาหน้าที่ได้สองแล้วพี่น้อง
ได้วินาทีละสองตัว
เอามางามแท้เขาเอิ้นเลขอิหยังคือเป็นจังซี่อืมอ่าเลขหยังคือสิสูงแท้ปานใบไม้ต้นไม้แท้บัด
เลขแปดป่ะปู
ก็ที่บ่แม่นจังซั่นบ่นางมันก็อยู่สูงแท้
เก้าแปด
เอ๊ะมึงเลขผีบ้ามันเลขสเตทบ่เนี่ย
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้า
เอ๊ะมึงเลขสเตทดินี่เนาะเคยเห็นเลขสเตทวัดบ่บัด เอาสเตทจังซั่นบ่คืองามแท้
โอ
เจ็ดแปด้เก้าบ่ปู
เจ็ดแปดเก้าละค่ะ
อ่ะ
อันเบิง
เอาดู
อ้าวนั่นดิ
เจ็ด
บ่แมันจังซี่บ่
ครับ
อืม
เจ็ดจังได
หึ
เจ็ดจังได
สอง
สองบ่
อย่างนั้นก็เป็นตัวนั้น
พ่อเลี้ยงสองเป็นสองเนาะ
มันไม่หยังนั่น
เก้า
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 แปด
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 งามบ่
งามปูแมนบอปูสองเก้าแปดบ่
เอา ก็ที่สองตัวนี้เรียกสองไทย
นั่น
เอาสองเก้าแปดสองหกแปดเก้ากับหกเข้ากันระวังไว้
อืมไหนผู้เห็น
สองเก้าแปดสองหกแปด
เนียนค่ะ
โอ้งามครับ
เบิ่งเลขล่างเนาะบัด
เอาเบิ่งเหล็กรางน้ำปูตัว
ครับ
โอ้เบิ่งง่ายเนาะเลข
อ๋องวันนี้ปูสิให้มาอยู่สามตัวท้ายเด้อบางหนึ่งปูให้ไปอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ
ขึ้นงามเนาะ แบบนี้ถูกแล้วล่ะ
ถือแล้วถือ
เจ็ดเจ็ดศูนย์บอกว่าหัน
ถึกแล้วครับท่านผู้ชมปูว่าถึกแล้ว
แล้ว ศูนย์เจ็ดเจ็ด
โอ้
เงาอาหารมันศูนย์เจ็ดเจ็ดบันงวดนี้มางามเนาะมาบ่คือหมู่แท้
โอ้นี่ละ
สองเก้าแปดพี่น้องอยู่ทางบ้านเห็นเป็นตัวใดน้อครับ
เบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งเด้อครับ ปูเฮ็ดเบิดเดียวเท่านั้นครับ
อืมริ้วริ้วริ้วแป๊บเดียว
ห้าหก
แม่นบ่คือเอาใจใจเจ้าของแท้
อืม
หูอยู่แล้วมักหาหกนะ
อย่าเอาแต่ใจเจ้าของสังปู
อ่าบ่ได้แย่กันมันบ่ม่วนเนาะ
ฝันว่าสองหาหกไม่ปูฝัน
ปู่บ่รู้นำแหละแต่ว่าปู่รู้แต่ว่ามันสิมาจังซี่แหละ
ห้าสาม
อืม
ห้าสาม
อ้าวปู่บ่ได้เฮ็ดหยังนะมันขึ้นเองแหมบ่แปลกใจบ่สูอะเอามันหายของใจชัก
ห้าสามค่ะ
ห้าสามเด้อพี่น้อง
งามบ่ให้เท่านี้
งาม
บักยางงาม
นะ
อ๋อเลขสามตัวบักใหญ่
บ้านนี่งามงามงาม
ตัววงกลมเลยเหรอครับ
อืม
เอาห้า
ให้ให้เท่านี้แหละ
หากะงาม
ปูให้ซ้ำนี่บ่ให้หลายโตค่ะ
ปูเพิ่นบ่
เอาทำนี่แหละมันบ่เปลืองเงินงามปานกระด้งอะแล้วเหรอเด้
อืม
สองเก้าแปดห้าสามครับพี่น้อง
เอาโอ้ยบ้านงามวันนั่งเอกเอารถนั่น
งามเนาะ
จ้า
เอาจังซี่จะเป็นหยังงามกว่าปูว่า ปูมักบ่คือพวกตัวเด้
จ้าเอาปูจัดเลยปู
แปดเก้าสอง
ปูมันมักจังซี่
โอ้ปูจัดให้ไหมเหรอครับ
แปดเก้าสอง
เป็นแปดเก้าสองครับ
งามเนาะบัด
จ้างาม
งามงามปูแปดเก้าสองก็งาม
เนี่ยคือตัวแท้มันตัวที่มันสิได้เงินแหม
โอ
ว่าเลขสามหาน้ำในปูนว่าไป
้
ปวดไปทางไหนมานี่บ่
ไว้เมนทางจ้าขอบคุณค่ะ
ครับครับนั่นแหละครับ นั่นครับ
นั่นน่ะงามปานยัง
นั่นพี่น้องครับวันนี้งามห้มดทุกตัวบ่ครับ
โอ ย งามหมดสุโตบาน
มาท่านอยากให้เขียนนะที่เขียนให้
ค่ะให้เขียนอยู่ค่ะปูนี่
แปดเก้าสอง
เอามันงามๆโดดเบาๆลำไรแหละ
เดี๋ยวรอให้ปูเขียนให้ครับพี่น้องครับ
จ้า อุ้ย
มือนี้มันสีค่ำแล้วสันปูว่า
ทำแล้ว
มาได้เขียนให้เลยครับพี่น้อง
ปูจะไปอาบน้ำว่าท่านเพราะว่าจะได้อาบน้ำไว้
อืม อืม
ปูจะได้ขึ้นทำ
ทำวัดกันนะ
สวดมนต์เย็นเนาะค่ะปู
ค่ะ ทุกวันแล้วค่ะ ให้เท่านี้นะคะ
โอ้ย งาม
แปดเก้าสองกับห้าสามพี่น้องครับ
โอ้ ย
วันนี้ปูให้สามตัวท้ายเด้อค่ะงวดบางหนึ่งสาม
งวดนี้ได้รางวัลไปแล้ว
ตัวหน้า
อ้าว
เอาเลย
อ่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ใครมีบุญก็เอาไปเพราะปู่ไม่ว่าใครหรอก
อ่ะ
งวดวังหนึ่งเลขออกมาโบ้ยว่าฉันหรอกถือได้ถือดีเว้ยว่าปู่ก็จะได้เล่นมักลีหมูแหละ
ถือคักเนาะค่ะปู
โอ้รู้แล้วเขาได้เงินเนาะเฮาบ่ได้คือเขาไหม
แปดเก้าสอง
แสงสะท้อนเนาะไม่ค่อยเห็น
ล่างหาสาม
แดดส่องพอดี
งามเด้ล่ะเลขมัน
จ้า
เห็นบ่เห็นบ่เลขมันเลี่ยงกันมันงาม
เออเออเออสวยปู
เห็นบ่งามบ่ตัวว่า
งามค่ะปู
ตกบันแดงสี่ใบ ของงวดนี้แหละ
วันนี้บ่ครับ
อุตสาธุ
สาธุ
งวดวันที่สิบหกนี่ละไผที่มีดวงถ้าฟังข่าว
ครับ ให้แม่นพวกขาบ่เนาะบ้านนี้
อ่านั่นว่ากันเอาเด้อดวงไผดวงมัน
แม่นบ่เนาะ
ปูเพิ่นว่าลังถ้าถ้าฟังข่าวถ้าเบิ่งเด้
อันนั้น
สี่ใบว่าซั่นปูว่า
อค่ะ สี่ใบจะอยู่ที่บ้านแดงว่าซั่น
ที่บ้านแดง
มาเด้อค่ะมาซื้ออยู่เด้อ
เลขออกจากคำสนดมองเขาขายนั่นหลาย แต่ว่ามีเลขเลขข้างเคียงอยู่ยี่สิบคู่อำเภอเพนมีสองใบหนึ่ง
แต่ว่าอยู่พี่บุญอยู่บ้านแดงมีสี่ใบบ่ค่ะปู
คล้ายๆมันฉีกออกมาแม่นั่ง
จ้า
อ๋อห่วย
ฉีกที่เป็นเล่มน่ะเขาฉีกแบ่งกันออก
ค่ะ
จ้า
มันเลยเหลือหน่อย
เอา
จะได้ไปหาอยู่เมืองใดปูน่ะเท่ากับสอหรืออยู่หน้า
เอาห่วย อยู่หม่องไหนปู
ตลาด
เซเว่น
บอกนี่
แรง
ตลาดแรง
ตลาดแรง
โอ้ว่าตลาดยังไม่แรงมันมีบักหนึ่งเดี๋ยวนั่งขายประจำอยู่หัน
อืม
คันเข้าใจแล้วไปเบิ่งเอา
ไปเด้อ
มันหลายอยู่ที่ปูไปตลาดแรง
รางวัลที่หนึ่งอยู่หันบ่ปู
อยู่หัน
อยู่ตลาดแรงว่าซั่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันหลายอยู่แล้วตลาดแรงมือเดี๋ยวนี้ก็สิมีสองสามคนเหมือนที่ปูอยู่หัน
มีอยู่กับสร้าง แต่มีพ่นสีดำๆสูงๆเป็นคนขายที่มีรางวัล
สูงๆดำๆ
คนกำกำ
ผู้ชายบ่จ้า
ครับผมออกหุ่นสูงๆอยู่เจ๊กจังจังจ่องจังหน่อย
หน่อยเฮาไปหาเด้อเฮาไปหาเด้อ
ไปเลยไปหาผู้ชายสูงดำ
ดำๆแบบว่าก็คือยังหุ่นคือปูเสียแต่สูงกว่าปูแต่กำกำเนี่ย
อืม
ดำดำๆผิวดำนี่น้อยๆเพราะ
จ้า
โอ้รางวัลที่อยู่นำผู้นั้นบ่ปู
ว่าแก้ขาย บอกแล้วมีสี่ใบที่อยู่ตำพูนั้น
อืมไปปัน
สิมีรางวัลสี่ใบน้ำคนนั้น
ปันกันผู้ละใบเด้อเฮา
มาสี่คนเด้อ
มาสี่คน
ท่านเลขมาอย่างสี่ก็งามดีเนาะนาย
อืมปูเพิ่นว่าคันเลขมากสี่ก็สิงามว่าซั่น
มาแบบใดปู
อ่า
ห้าเก้าสามแปดืเจ็ด
อ มแปดเจ็ดห้าเก้าสาม
งามค่ะปู
แปดเจ็ดห้าเก้าสามเด้อพี่น้อง
อืมปูเจ็ดปูอั่นจับคู่ให้ไม่แล้วเด้อค่ะ
นี่ บ่แมนมันเป็นเลขลอตเตอรี่แหม่พ่อปู่ว่า
โอ
อื้ ม
ตัวนี้
คันเห็นลอตเตอรี่หยิบจับไว้
หยิบไว้เบิ่ง
หยิบจับไว้เบิ
มันจะมีรางวัลให้เฮาล่ะ
ง
เนาะค่ะ
อ๋อจ้า
ห้าเก้าสามแปดเจ็ด
ห้าเก้าสามแปดเจ็ด
มันอาจจะมีรางวัล
มันเป็นเลขลอตเตอรี่
ค่ะ
อืม
จ้า
แล้วรางวัลมีแท้นี่ที่เห็นอยู่นี่ที่พอจับสลับนี่คือมีรางวัลแล้วล่ะ เห็นอยู่ว่ามี
ครับ
มีรางวัลแน่นอน
เนาะ ห้ามต้องไปเย็บไว้หาไว้ห้าเก้าสามแปดเจ็ด
หาเบิ่งเอาบ้านนี่ก็สลับให้เบิ่งแล้วนั่น
อืม
อืม
อาจจะเป็นรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าหรือว่าเลขท้ายเนาะปัว
อืมก็แล้วจะคิด
มีรางวัลแน่นอน
เลขท้ายสามครั้ง
เอาเองแล้ว ปูประกอบให้เบิ่งบ่เอาก็แล้วจะโตเธอแล้วมองหันปูยุงบ่ได้เนาะ
ว่า ปูเพิ่นบอกว่าที่รางวัล
ผู้ประกอบ
ห้าเก้าสามนะคะ
อืม
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามกับแปดเจ็ดหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อกันเห็น
แม่นปูก็ให้ยังซั่นแหละเพราะว่าเฮาสลับให้เบิ่ง
ครับห้าเก้าสามแปดเจ็ดครับแปดเจ็ดนี่ก็สวยครับห้าเก้าสามก็สวยครับ
วัดไปขอนแก่นนำในเด้อว่าซั่นคุณประสิทธิ์ว่า
เฮ้ยก็ย้อนขอนแก่นนี่แหละกูสิลบอยู่นี่ ขอนแก่นมีผู้ใดที่หลังบ้านวังหัน
จ้า
ได้สี่ล้าน เขาโทรมาบอกลูกอยู่ขอนแก่นเนอะเขาบอก แต่ว่าที่หมู่บ้านไหนเท่านั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าในเขตขอนแก่นเขาเบิ่งจาก
หมดแล้ว
YouTube พวกโตนี่แหละแล้วแล้วเขาเลยโทรมาเอาเมื่อน่ะ
ครับ
อืม ครับ
จะเบิ่งใน YouTube แล้วเขาเลยโทรมาในตามเบอร์ที่ผู้ลูกให้เขาเจ้าไปนะ
อืม
อ่าคุณลำไยก็ก็ถือว่าเราปากพลอยตัวแล้ว เอาแม่นางมันก็ว่าไปถือหล่นแม่ป้ายี่นี่ปากเช็ดไว้ปัว
อืมเป็นเวทเตีย
อืมบัตรเพิ่นไปชื่อแล้วบัตรเพิ่นสิเมื่อเอาเต็มเต็มๆเนี่ยน่ะสองห้าแปดบัตรที่ได้เอาว่าแปดจำได้แต่ว่าแปดสองแปดสอง <laughs> ได้หมื่นหนึ่ง
ปูกับมีแขกมารอนะคะ ปูให้พร FC นะคะ
ครับเอาวันนี้พ่อปู่ไม่มีอะไรให้มากมายนะ FC
ครับ
คุณปรารถนาอะไรก็ให้สมหวังสิ่งที่ต้องการ พรพ่อปู่ขาวผมยาวเพียนจงเป็นจริง ด้วยวันนะสุขะพลัง พรนั้นจงเป็นอันประเสริฐเจริญพร
สาธุ
สาธ
ุ
ดีใจน้ำพี่น้องเฮาเนาะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางที่ปูผาขาวเป็นเขียนให้เนาะค่ะแปดเก้าสองและห้าสามนะคะ และแอดกำลังจะออกมาเนาะค่ะ ปูเพิ่งก็บอกว่าเอาหัวแดงไปหาซื้อเอานะคะ ปูเพิ่นเขียนให้แปดเก้าสองเนาะค่ะ แต่ในนี่เนาะค่ะแอดกลับมาจับแยกให้เนาะค่ะ ตัวเน้นๆของปูไห่ก็จะเป็นขีดตัวขีดเส้นใต้นะคะแปดเก้าสองกับห้าสามนะคะ ส่วนแปดเก้าเจ็ดนะคะ ที่ว่าระวังนะคะท่านผู้ชมเลขสองเลขสองไทยนะคะ ถ้ากลับด้านอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นเลขเจ็ดอาราบิกเนาะค่ะแอกกะให้ระวังไว้ซื่อๆนะคะ แต่ปวดโตเน้นของปูก็คือแปดเก้าสองแอกกระจับแยกให้แปดเก้าเก้าสองแปดสองนะคะ สองโตปูให้ห้าสามนะคะ ส่วนปูเพิ่นก็เลยจับว่าทามาแบบนี้ก็งามก็มีรางวัลเนาะค่ะ ให้เป็นรางวัลลอตเตอรี่ฮะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้มันจะมีรางวัลนะคะห้าเก้าสามนะคะห้าเก้าสามกันเน้นเลขท้ายสามตัวนี้ก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเพื่อจะมีโชคมีรางวัลคือปูวานะคะ ค่ะ แอร์ก็ขอนำไปชมทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้ทุก ๆ ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ